ถาเรียกเงินนะคาถาเรียกทรัพย์นะได้เป็นเรื่องจริงนะลองหลวงพ่อเสือดำจะให้นะ นะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโย วิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโยพุทธตะเอหิมะมะ เอหิมะมะ เอหิมะนิมา ราภะลาภะมหาข้าพเจ้า นะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโย วิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโยพุทธตะเอหิมะมะ เอหิมะมะ เอหิมะนิมา ราภะลาภะมหาข้าพเจ้านะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโย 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 วิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโยพุทธตะเอหิมะมะ เอหิมะมะ เอหิมะนิมา ราภะลาภะมหาข้าพเจ้า